พี่น้องสื่อมวลชนทุกสาขานะครับอาชีพนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะครับ จากการที่เราได้มีการ พูดคุยกันในส่วนของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยท่าทีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับ ค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทเท่ากันทั่วประเทศ นะครับใน ซึ่งรัฐบาลได้มีการประกาศหาเสียงเอาไว้ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะได้ประกาศนโยบายเร่งด่วนที่จะมีการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยการยกระดับ และคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศสร้างความสมดุลและความเข้มแข็ง อย่างมีคุณภาพ ให้แก่ระบบเศรษฐกิจ ดำเนินการให้แรงงานมีรายได้วันละ 300 บาท ผู้ที่จบการศึกษาโดย ระดับปริญญาตรีนะครับได้เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่เมื่อมี การเกิดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติอุทกภัย นะฮะคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้เลื่อนการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทนะเป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประกอบการ โดยให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นำร่องเจ็ดจังหวัด และปรับให้ครบทุกจังหวัดในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และไม่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ อีกเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปี คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย นะเห็นว่าพฤติกรรมของรัฐบาลเพื่อไทย แสดงเจตนารมณ์ไม่ปฏิบัติตามนโยบายของตนเองที่ได้ให้สัญญาประชาคมไว้กับผู้ ใช้แรงงานกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคน เพียงเมื่อมีเสียงคัดค้านจากภาค ธุรกิจอุตสาหกรรมพรรคเพื่อไทยได้กลับคำแถลงเปลี่ยนแปลงนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำเป็นรายได้ ทั้งยังฉวยโอกาสสถานการณ์ภัยพิบัติ อุทกภัยซ้ำเติมผู้ใช้แรงงานที่เข้าไม่ถึง มาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ เสี่ยงจากการถูกเลิกจ้างขาดรายได้ยังชีพจากค่าล่วงเวลาและได้รับ เงินเดือนไม่ครบ ด้วยการเลื่อนการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน และจะไม่ปรับ ขึ้นค่าจ้างอีก สองถึงสาม ปี ในทางกลับกันสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบทางรัฐบาล มีมาตรการช่วยเหลืออย่างเต็มที่รวมทั้งสถานประกอบการ นอกเขตภัยพิบัติน้ำท่วมต่างได้รับผลประโยชน์จากการเลื่อนการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ อันนี้ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ขอย้ำจุดยืนต่อนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐบาลปรับค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทเท่ากันทั่วประเทศโดยทันที โดยคำนึงถึงความเท่าเทียมในมาตรฐานค่าจ้างขั้นต่ำ ตามหลักการตามอนุสัญญาองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ จะต้องเป็นค่าจ้างขั้นต่ำที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรี และ รวมทั้งคำนึงถึงความเสมอภาค ของแรงงานนะกับข้าราชการที่มีอัตราเงินเดือนเท่ากันทั่วประเทศ สอง คัดค้านมติคณะกรรมการไตรภาคี ในการไม่ปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สองถึงสาม ปีภายหลังการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาท และให้มีโครงสร้างค่าจ้างเพื่อ ความเป็นธรรมและสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและมีการปรับค่าจ้าง ค่าจ้างประจำปีทุกสถานประกอบการ สาม รัฐบาลต้องมีมาตรการ ควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน เช่น ค่าน้ำมัน ค่าแก๊สธรรมชาติ เนื่องจากผลสำรวจค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผู้ใช้แรงงานโดย คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่ามีค่าใช้จ่ายวันละ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ขอย้ำเตือนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่า การไม่รักษาสัจจะประชาธิปไตยจะเป็นจุดเริ่มของความเสื่อมศรัทธาต่อพรรคเพื่อไทย บทเรียนประชาธิปไตยที่ผ่านมาได้ตอกย้ำว่าเราไม่อาจปล่อยให้การเมืองเป็นเรื่องของนักการเมือง ไม่อาจปล่อยให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็น ข้าราชการ ในขณะที่ผู้ใช้แรงงานเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ที่ดำรงสัมมาชีพอยู่ในโครงสร้าง สังคมที่ไม่เท่าเทียมกัน ทั้งนี้หากไม่มีการปฏิบัติตามข้อเสนอข้างต้น คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยจะทำการรณรงค์เคลื่อนไหวเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศต่อไป อันนี้ก็เป็น ท่าทีและจุดยืนของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยของเรานะครับ ที่เราได้มีการประกาศท่าทีกับทางที่รัฐบาลได้มีการประกาศหาเสียงเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยของเราได้มีการ ประกาศท่าทีออกไปนะครับ ขอให้ในส่วนของคุณวิไลวรรณเพิ่มเติมครับ เชิญครับ
ค่ะก็คงเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่าตามที่ ท่านประธานคุณชาลีลอยสูงได้ นำเรียนไว้เบื้องต้นแต่ใน แง่มุมต่างๆนะคะที่เราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการเลื่อนนะคะที่ไม่ปรับค่าจ้างตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้มีการหาเสียงไว้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยการปรับค่าจ้างเป็นขั้นบันไดแล้วก็จะมีการปรับในเดือนเมษายนเนี่ยคนงานก็ผิดหวังพอแล้วนะคะนี่ประเด็นที่หนึ่งที่ที่ทำให้คนงานรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผิดหวังนะคะประเด็นที่สองเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าการที่คณะกรรมการไตรภาคีไปล็อกนะคะว่าถ้ามีการปรับค่าจ้างในครั้งนี้ก็จะไม่มีการปรับอีกประมาณสามปีนี้ถามว่า มีเหตุผลอันใดที่จะต้องไปล็อกไว้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะว่าพี่น้องคนยากคนจนมีรายได้วันละสามบาทในขณะนี้ มีรายได้วันละ 300 บาทในขณะนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่ามันแทบจะไม่เพียงพอกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนยากคนจนอยู่แล้วเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยที่มันถีบตัวสูงขึ้นเนี่ยถามว่าอีกสามปีถ้าคุณไม่ปรับแล้วเขาจะอยู่ยังไงชีวิตของเขาจะเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะต้องทบทวนกับความไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นธรรมกับผู้ใช้แรงงานที่ทุ่มเทในการทำงานแล้วก็เป็นเฟืองจักรที่สำคัญที่ทำให้รายได้ที่ทำให้รายได้ให้กับบริษัทและก็สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติมาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนะคะประเด็นที่สองนะคะส่วนประเด็นที่สามดิฉันมองว่าคือในในแง่มุมของการปรับค่าจ้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันจะนำไปสู่การสร้างแรงจูงใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนี่นะคะที่จะทุ่มเทนะคะทุ่มเทในการทำงานให้กับบริษัทแล้วเขาจะอยากจะอยู่กับบริษัทนั้นแล้วเขาก็ช่วยเหลือบริษัททำงานเพื่อให้มันมีผลผลิตมันมีกำไรนะคะเขาก็จะได้สวัสดิการได้ค่าจ้างที่เหมาะสมและเป็นธรรมที่จะทำให้เขามีชีวิตได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมทั้งครอบครัวของเขาด้วยนะนะคะประเด็นที่สามความห่วงใยที่บอกว่าถ้าการปรับค่าจ้างแล้วเนี่ยมันจะทำให้สถานประกอบการต้องมีการปิดตัวลงอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็ต้องให้มันเกิดบางบริษัทที่ไม่สามารถที่จะสามารถจ้างการผลิตได้ถึงไม่มีการปรับค่าจ้างมันก็เป็นอยู่แล้วนะคะแต่มันจะส่งผลดีให้กับบริษัทที่สามารถที่จะจ้าง พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่จะสามารถผลิตได้มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะการปรับค่าจ้างสวัสดิการที่ดีนะคะค่าจ้างที่ดีมันจะนำมาสู่การทำให้พี่น้องเราเองเนี่ยนะคะคนยากคนจนเนี่ยมีกำลังซื้อมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมีกำลังในการที่จะดูแลชีวิตในครอบครัวของเขาด้วยแล้วก็มีสิ่งมีกำลังในการที่จะผ่อนหนี้สินที่มันรุมเร้าสะสมมาเป็นเวลาที่ยาวนานอันนี้ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลพอแล้วก็ที่สำคัญนะคะว่าหนึ่งเนี่ยคนงานในปัจจุบันนี้ที่เขาจะอยู่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่ 300 ตามตามนโยบายของรัฐบาลที่หาเสียงแต่เขาอยู่ได้ในขณะนี้เขาต้องทำ โอ ที สูงเขาจะต้องทำ โอ ที ให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสามร้ เจ็ดสิบ สี่ร้อยถึงห้าร้อยวันอาทิตย์เขาก็ไม่หยุดชีวิตของคนงานเนี่ยส่วนใหญ่จะ ปรักจมปักอยู่กับเครื่องจักรจมปักอยู่กับ โอ ที จมปักอยู่กับชีวิตของเขาก็อยู่ในโรงงานมาโดยตลอดแทบจะไม่มีวันเวลาที่จะเห็นตะวันเดือนดาวอะไรก็ชีวิตมันอยู่อย่างนั้นโดยตลอดนะคะก็นี่คือความเป็นจริงที่อยากจะเรียกร้องต่อสื่อมวลชนว่าจริงๆแล้วรัฐบาลหาเสียงไว้เนี่ยนะคะเป็นคำมั่นที่สัญญาแต่ในที่สุดนะถ้าคุณไม่สามารถทำตามนโยบายที่คุณได้ประกาศไว้และคุณได้ บอกกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหมือนที่แถลงการที่ได้นำเบื้องต้นนะคะที่ประธานได้มาคุณจะได้รับการเสื่อมศรัทธาแล้วก็ความไม่เชื่อมั่นความไม่เชื่อใจนะคะในการบริหารจัดการหรือแม้แต่นโยบายที่หาเสียงไว้ยังไม่เป็นไปตามที่คุณหาเสียงไว้ก็คงจะต้อง ตอกย้ำความนะคะทรงจำของรัฐบาลว่าคุณจะต้องดำเนินการตามนโยบายที่คุณหาเสียงไว้เพราะนั่นมันคือคำมั่นสัญญาที่คุณให้ไว้กับพี่น้องประชาชนนะคะถ้าถึงที่สุดแล้วไม่เป็นไปตามที่คุณหาเสียงไว้เนี่ยนะคะเราคงจะต้องมีการดำเนินการในชั้นต่อไปนะคะที่จะต้องมีการเคลื่อนไหวต่อนะคะอันนี้ก็คงจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะคะให้มีส่วนร่วมเข้ามาผลักดันในสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นคือค่าจ้างที่คนงานจะต้องอยู่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามนโยบายที่รัฐบาลได้หาเสียงไว้ค่ะ
ทุกอุตสาหกรรม นะฮะวันนี้โครงสร้างค่าจ้างเนี่ยจะมีเฉพาะอุตสาหกรรมใหญ่ๆแค่นั้นเองนะฮะ ในขณะที่อุตสาหกรรมอีกประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ต้องรอเรื่องของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในการยังชีพนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าถ้า รัฐบาลมีความเป็นธรรมเนี่ยในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะฮะที่จะขึ้น 300 บาทเนี่ยนะฮะควรจะต้องปรับ ให้กับลูกจ้างทุกคน เท่ากับส่วนต่าง นะฮะเพราะว่าเหตุที่มาที่ไปของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนั้นนะครับมันมีเรื่องเอ่อของค่ายังชีพต่างๆนะที่มันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นผลกระทบของค่ายังชีพที่มันสูงขึ้นนั้นมันกระทบต่อลูกจ้างทุกคนทำให้ค่าของเงินมันหายไปเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมมันต้องปรับให้กับลูกจ้างทุกคนเท่ากับส่วนต่าง ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเรามีข้อมูลยืนยันขณะนี้เกิดปัญหาในอุตสาหกรรมรถยนต์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน กรณีที่มีท่าทีชัดเจนที่รัฐบาลจะปรับนะเลื่อนจากหนึ่งมกราคมห้าห้าไปเป็นหนึ่งเมษายนเนี่ยจะปรับในเจ็ดจังหวัดก็มีคำถามตามมาว่าในเจ็ดจังหวัด นำร่องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ได้รับค่าจ้างประมาณสองร้อยสิบห้าบาท นะครับเพราะฉะนั้นเองคนอายุงานเนี่ยประมาณไม่ถึงเจ็ดปีเนี่ยอย่างไรก็ไม่ถึง 300 บาท เพราะฉะนั้นเองเขาอยู่มานานทำงานมานานมีฝีมือมานานเนี่ยนะถ้ามีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้กับคนที่เข้าใหม่เนี่ยเท่ากับคนที่ทำงาน หกเจ็ด ปีเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมได้ยังไงมันก็จะเกิดปัญหาข้อลัดหลันเพราะฉะนั้นโครงสร้างของค่าจ้างเนี่ยมันจะต้องพูดถึงเรื่องอายุงานพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเรื่องของฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นฐานต่างๆเหล่านี้มันต้องยกสูงไปด้วยมันถึงจะมีความเป็นธรรมในเรื่องของการปรับค่าจ้างแล้วก็ในเรื่องของค่าจ้างเหมือนคุณวิไลวรรณท่านประธานได้พูดค่าจ้าง ที่มันต่ำเกินความเป็นจริงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยควรจะถึงเวลาพิจารณาได้แล้วนะฮะผมคิดว่าสมานฉันท์เองเนี่ยเราก็มีการออกแบบสำรวจตลอดเมื่อปีห้าสองเราก็พูดถึงเรื่องสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะปีห้าสี่ที่ผ่านมาก็ห้าร้อยกว่าบาทถึงจะอยู่ได้นะฮะแบบหลักการสากลหรือต้องเลี้ยงคนได้สองชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเองนั้นรู้อยู่ตลอดนะครับว่าค่าจ้างที่มันต้องยังชีพจริงๆคือเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำไม่ใช่เรื่องของทำงานล่วงเวลานะฮะอย่าเอารายได้มารวมเป็นหาเหตุใส่ผลเพื่อจะบิดเบี้ยวในการที่จะไม่จ่ายผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคนงานเองนะครับเฝ้าจับตามองแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับชูประเด็นเรื่องของสามร้อยบาททันทีนะฮะเราไม่ได้พูดนะครับพรรคเพื่อไทยเป็นคนพูดวันนี้เป็นรัฐบาลเองก็เริ่มออกอาการบิดในเรื่องของการแถลงต่อสภาในการที่จะพูดถึงเรื่องจากค่าจ้างขั้นต่ำเป็นรายได้นะซึ่งเรื่องเหล่านี้เองเนี่ยนายจ้างหลายที่เองก็เริ่มมาหาวิธีการในการที่จะไม่จ่ายนะฮะคือจะบิดไปในเรื่องของเอาเรื่องสวัสดิการมารวมเป็นค่าจ้างหรือเป็นรายได้ให้มันสูงขึ้นกว่าสามร้อยบาทก็คือไม่จ่ายนั่นเองผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้สมานฉันท์รับไม่ได้เราคงจะคุยกับพี่น้องเราแล้วคงจะเคลื่อนไหวใหญ่แน่นอนขอบคุณครับ
ครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งประเด็นความเดือดร้อนนะครับ ทั้งของคนงานเองนะครับทั่วประเทศในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็มีความหวังอยู่นะครับ กับนโยบายของรัฐบาลนะฮะต่อการหาเสียงไว้นะครับ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ จนปัจจุบันล่าสุดนี่นะครับ การปฏิบัติตามนโยบายเนี่ยก็ยังไม่เป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนนะครับ ปัญหาที่ตามมาคืออะไรนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่อยากจะเอ่ยถึงหรือว่ากล่าวถึงนะครับ กระทรวงแรงงานเองจะหนีความรับผิดชอบไม่ได้นะครับ ซึ่งประเด็นที่หลักเลยนะครับ เรื่องของค่าจ้าง สามร้อย บาทเนี่ยนะฮะที่บอกว่าทางหลายๆท่านพูดไปแล้วว่าได้แค่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะครับ ก็ยังไม่ถึง สามร้อย ได้แค่เจ็ดจังหวัด ทีนี้ปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะครับ มันจะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนก็คือเรื่องของนายจ้างจำพวกศรีถนนชัยนะครับ ต้องหาทางเลี่ยงบาลีอยู่แล้วนะครับ โดยเรื่องของนิยามค่าจ้าง บางบริษัทเนี่ยจ่ายค่าจ้างต่ำนะครับ แต่ไปจ่ายด้านสวัสดิการเนี่ยสูง อย่างเช่นค่าข้าว ค่ารถ ค่าพาหนะอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งโดยฎีกาหรือว่าคำตัดสินเองก็ดีเนี่ยนะครับ กระทรวงแรงงานก็ได้วางหลักว่าเงินอื่นๆที่ได้ประจำก็ให้เรียกว่าค่าจ้างนะ นี่ปัญหาจะตามมานะครับว่านายจ้างก็จะอ้างว่าได้จ่ายค่าจ้าง ซึ่งค่าเหล่านั้นเนี่ยเป็นค่าจ้างไปแล้วนะ ดังนั้นนะครับปัญหาเหล่านี้นะครับผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็คงจะต้องมีปัญหากระทบแน่นอนนะครับ กรณีที่นายจ้างเหล่านี้เนี่ยนะครับเลี่ยงบาลีเป็นนายจ้างศรีถนนชัย ก็อยากจะฝากทางด้านกระทรวงแรงงานหรือว่ารัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้มีมาตรการในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของค่าครองชีพ นะครับปัจจุบันเห็นชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลเริ่มนะครับยกเลิกอุดหนุนกองทุนพลังงานนะครับ มันกระทบอย่างไรต่อคนงานต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ ก่อนที่รัฐบาลนี้จะมาเป็นนะครับเรื่องของค่าราคาพลังงานต่างๆก็สูงอยู่แล้วนะครับ เมื่อมันสูงอยู่ราคาสินค้าในขณะนั้นก็ได้เพิ่มขึ้น ตามราคาพลังงานอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อรัฐบาลมาลด ยกเลิกอุดหนุนกองทุนพลังงานซึ่งก็ลดลงมา เจ็ดถึงแปด บาทนะครับตอนที่หาเสียงไว้เมื่อเป็นรัฐบาล แต่ราคาสินค้าเหล่านั้นไม่ลดเลย ส่วนปัจจุบันนี้นะครับณวันนี้ราคา น้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลหรือว่า เอ็น จี วี ขึ้นละ สินค้าเหล่านั้นไม่ได้ลดแต่จะปรับขึ้นไปอีกแล้ว นะครับถือว่าสองเด้งเลยนะครับ พี่น้องคนงานพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้รับผลกระทบเต็มๆอยากจะให้รัฐบาลนะครับช่วยดูแลในเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับการควบคุมราคาสินค้า อาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาในปลายเหตุผมเชื่อว่าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าตามตลาด ต้นทุนมาแพงนะครับเขาก็ต้องขายตามราคาต้นทุนเขาคงไม่ขาดทุนขายยังไงไม่ขาดทุนแต่สิ่งที่สำคัญรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด เรื่องประเด็นเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่ามันเชื่อมโยง กันอยู่นะครับดังนั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างขั้นต่ำหรือว่าโครงสร้างค่าจ้างนะครับหรือว่าปัญหาด้านแรงงานที่จะเกิดขึ้นจากการปรับค่าจ้างของรัฐบาลชุดนี้นะครับรวมถึงค่าครองชีพรัฐบาลต้องบูรณาการครับ โดยมีการตั้งทีมที่ขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษาและก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะถ้าไม่งั้นนะครับคนงานนะครับพี่น้องคนงานภายใต้คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยจะต้องแสดงจุดยืนและก็เคลื่อนไหวแน่นอนครับในประเด็นปัญหาเหล่านี้ขอบคุณมากครับ
ดิฉันธนพรวิจันทร์นะก็เป็นคนงานในโรงงานเหมือนกันนะคะก็มีส่วนได้เสียในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทนะคะ ประเด็นแรกนะคะที่จะ ต้องพูดถึงรัฐบาลนะว่าวันนี้นะผู้ใช้แรงงานเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นทั้งผู้ผลิตเองแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะวันนี้นโยบายรัฐบาลนะคะที่เน้นการส่งออกนะไม่ได้เน้นสร้างกำลังในการซื้อในประเทศนะคะอันนี้นโยบายรัฐบาลก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะถ้าเน้นส่งออกเกิดภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะอันดับแรกคนงานได้รับผลกระทบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ นะคะทุกปีนะคะน้ำท่วมสถานการณ์การเมืองนะผลกระทบที่ได้รับอันดับแรกก็คือเลิกจ้างลูกจ้างปิดกิจการนะคะอันนี้เราคิดว่ารัฐบาลควรจะมองโครงสร้างอันใหญ่ด้วยว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนไม่ไม่ควรจะเน้นเรื่องการส่งออกอย่างเดียวควรจะเน้นกำลังในการซื้อในประเทศด้วยการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเราบอกแล้วนะคะว่าถ้าค่าจ้างสูงขึ้นกำลังการซื้อของประชาชนในประเทศก็มากขึ้นนะคะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเน้นการส่งออกนะคะอันนี้เราก็นี่เป็นประเด็นแรกนะคะประเด็นที่สองรัฐบาลพูดเสมอนะคะว่า คือเราเป็นคนงานอยู่แล้วต้องอยู่กับนายจ้างอยู่แล้วปฏิเสธไม่ได้นะคะวันนี้รัฐบาลบอกตอนหาเสียงว่าถ้านายจ้างนะคะจ่ายค่าจ้างลูกจ้างสามร้อยบาทจะมีการลดปรับภาษีช่วยเหลือนายจ้างนะคะวันนี้นายจ้างหลายๆโรงงานพูดกับเรามาแล้วว่าวันนี้รัฐบาลเอาจริงเอาจังขนาดไหนที่จะไปช่วยเขา นะวันนี้สหภาพแรงงานลูกจ้างยื่นข้อเรียกร้องตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นายจ้างนายจ้างก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายนะเดี๋ยวจ่ายแล้วขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเมษาเนี่ยนะต้องปิดโรงงานแน่นอนนะคะอันนี้รัฐบาลต้องเข้าไปดูนะคะพูดอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้นะคะวันนี้เราบอกแล้วว่าถ้าคนงานตกงานเราไม่อยากให้เหตุเหตุการณ์มันเกิดว่าในประเทศนี้ค่าจ้างขั้นต่ำปรับแล้วลูกจ้างตกงานนายจ้างปิดปิดกิจการนะมันต้องอยู่ด้วยกันได้นี่เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องดูแลนะคะ ประเด็นต่อมานะคะ การปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะคะวันนี้ก็มีนายจ้างอย่างที่คุณบุญสมพูดไปเรื่องศรีธนญชัยบางสถานประกอบการมีข้อตกลงนะที่เป็นสหภาพแรงงานมีข้อตกลงกับบริษัทว่าถ้ามีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะ ก็จะปรับให้นะแม้ว่าค่าจ้างจะสูงเกินค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้วนะอันนี้ทำตามที่โรงงานที่เขามีอำนาจในการจ่ายแต่วันนี้ค่าจ้างขั้นต่ำบอกว่าจะไปจ่ายเมษาซึ่งในสถานประกอบการที่มีสหภาพแรงงานก็จะมีการปรับค่าจ้างประจำปีก็จะมีการปรับค่าจ้างประจำปีหนี นะเพื่อให้มันเกินสามร้อยซะเท่ากับสามร้อยซะเมษาจะได้ไม่ต้องปรับอีกคนละตั้งเจ็ดสิบสระบุรีนี่เจ็ดสิบหกบาทนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะเขาอาจจะปรับค่าจ้างประจำปีเพิ่มอีก หนึ่งพัน เพื่อหนี สองพัน กว่าบาทเมื่อถึงเมษาอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ใช้แรงงานมันมีผลกระทบกันหมดนะคะก็อยากจะฝากประเด็นเหล่านี้ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะคะว่าวันนี้ทุกสถานการณ์นะคะที่มันเกิดขึ้นคนงานเนี่ยได้รับได้รับผลกระทบทุกเรื่องน้ำท่วมก็หยกหยกผ่านไปเนี่ยนะมาอีกแล้วค่าจ้างขั้นต่ำจะได้ได้หรือไม่ได้ก็ยังยังรอคอยความหวังกันอยู่ซึ่งมันก็ยังไม่มีความชัดเจนแม้ว่าการประกาศ